ยืนยันมาแน่ 100%พุ่งเข้าอีสานภาคแรกลมแรงพรุ่งนี้เริ่มหนาวมากอุณหภูมิลดฮวบอุตุประกาศฉบับที่ 5 พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงลาชัยทาง Facebook ประจำวันศุกร์ที่ 10 มกราคมในช่วงเที่ยงวันนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามพื้นที่เสี่ยงลมกระโชกแรงหลังจากนั้นอากาศจะหนาวเย็นลงรวมถึงพื้นที่ฝนบริเวณภาคใต้ที่จะเริ่มขึ้นในวันนี้ 10 มกราคมถึง 13 มกราคมลมกระโชกแรง 10 ถึง 13 มกราคมและอากาศหนาวเย็นลง 11 ถึง 14 มกราคมจะเป็นเช่นไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ เป็นไงกันบ้างครับแต่ละพื้นที่โดยเฉพาะอีสานเริ่มได้รับการแผงฤทธิ์ของลมกระโชกแรงกันแล้วนะครับในวันนี้โดยภาพรวมนะครับพื้นที่ลมกระโชกแรงมากที่สุดในวันนี้จะอยู่ที่ประมาณ 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับหนักที่สุดลมแรงที่สุดในรอบนี้เห็นจะเป็นที่มุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ด รวมถึงศรีสะเกษอุบลราชธานีชัยภูมิลพบุรีสระบุรีนครราชสีมารวมถึงบริเวณพื้นที่ปราจีนบุรีและสระแก้วนะครับ ส่วนในด้านของลมกระโชกแรงไม่ใช่เฉพาะพื้นที่ที่แอดมินได้เอ่ยไปนะครับพื้นที่ที่แอดมินได้เอ่ยไปคือพื้นที่ที่ลมกระโชกแรงมากที่สุดกว่าในทุกๆจังหวัดนะครับส่วนลมกระโชกแรงในวันนี้ 10 มกราคมโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะเน้นบริเวณพื้นที่อีสานฝั่งตะวันออกก่อนตั้งแต่บึงกาฬหนองคายสกลนครนครพนมแต่จะไม่มากเท่ากับตั้งแต่มุกดาหารลงมาถึงอุบลนะครับตั้งแต่มุกดาหารลงมาถึงอุบลลมแรงมากเลยนะครับในรอบนี้มุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ดมหาสารคามอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมา นครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราด ลพบุรีสระบุรีเพชรบูรณ์ชัยภูมิพระนครศรีอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีอุทัยธานีชัยนาทนครสวรรค์ กาญจนบุรีรวมถึงจังหวัดตากก็จะมีลมกระโชกแรงเข้ามานะครับส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกทุกจังหวัดเฝ้าระวังคลื่นลมแรงที่เข้ามาในวันนี้นอกจากลมกระโชกแรงคลื่นลมแรงที่เข้ามาแล้วนะครับในวันนี้ อุณหภูมิยังไม่ลดนะครับก็จะค่อยๆลดลงหลังจากที่ลมกระโชกแรงอย่างต่อเนื่องในวันนี้ 10 มกราคม หลังจากนั้นยังคงมีลมกระโชกแรงเข้ามาจนถึง 12 มกราคมนะครับหลังจากนั้นลมกระโชกแรงก็จะลดความแรงลงและจะเริ่มมาอีกระลอกคือวันที่ 16 จนถึง 19 มกราคมหลังจากนั้น 20 มกราคมจนถึง 24 มกราคมมวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงนะครับดังนั้นในช่วงนี้ในด้านของมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมอย่างต่อเนื่องจึงดันในด้านของบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นหรือเส้นไอโซบาร์ลงมาเรื่อยๆนะครับซึ่งคาดว่าในวันนี้ หลังจากแผ่ลงมาปกคลุมภาคอีสานในขณะนี้ ก็จะค่อยๆแผ่เข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ดังนั้นในวันพรุ่งนี้ 11 มกราคม จะมีอากาศหนาวเย็นลงในทุกภาค ทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ หลังจากนั้น 12 มกราคม ถึง 14 มกราคม คาดว่าจะเป็นช่วงที่หนาวสุดพีคสุดในระลอกนี้นะครับ โดยเฉพาะ 12-13 มกราคม จากมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุม พอยึดพื้นที่ได้แล้วนะครับ อากาศก็จะค่อยๆหนาวเย็นลง แต่ในวันนี้ยังไม่หนาวเย็นเท่าที่ควรนะครับ แต่จะเน้นลมกระโชกแรงไปก่อน ส่วนในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็จะหนาวเย็นเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ดังนั้นนะครับในวันนี้ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษในด้านของลมกระโชกแรงนะครับ เฝ้าระวังในด้านของสังกะสีหลังคา รวมถึงป้ายโฆษณาเสาไฟฟ้าต้นไม้ขนาดใหญ่นะครับ ต้องเฝ้าระวังบริเวณพื้นที่ที่ยึดเกาะไม่แน่นหนานะครับ ต้องเฝ้าระวังในด้านของการปลิว กระจัดกระจายและได้รับความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ที่อุบลก็มีนะครับ แอดมินขับรถผ่านก็มีสังกะสีปลิวกันอยู่นะครับ ให้เห็นกันอยู่ รวมถึงพื้นที่ลพบุรีนะครับ ที่หัวลำก็มีในด้านของสังกะสีปลิวนะครับ ในวันนี้ เนื่องจากลมกระโชกแรงที่เข้ามา ดังนั้นต้องเฝ้าระวังกันนะครับนอกจากนั้นแล้วกรมอุตุนิยมวิทยายังได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนเป็นฉบับที่ 5 ในเรื่องของอากาศหนาวเย็นประเทศไทย และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน 10-13 มกราคม บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงอีกระลอกหนึ่งจากจีน ซึ่งเป็นการแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยและทะเลจีนใต้ จึงทำให้มีอุณหภูมิลดลงและลมแรง โดยภาคเหนือภาคอีสานอุณหภูมิจะลดลง 5-7 องศานะครับรอบนี้ ส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนอุณหภูมิจะลดลง 3-5 องศา ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากอากาศที่หนาวเย็นลง รวมถึงระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นเนื่องจากอากาศที่แห้งและลมแรง ซึ่งในด้านของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้น ภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้นและจะมีฝนตกหนักบางแห่งทางตอนล่างของภาค ส่วนคลื่นลมอ่าวไทยและอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ คลื่นสูง 2-4 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตร อันดามันคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 2-3 เมตร และบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่ง ชาวเรือขอให้ระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝน เรือเล็กอ่าวไทยและทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ 10-13 มกราคมนี้นะครับ กรมอุตุจะออกประกาศฉบับต่อไป 10 มกราคม 2568 เวลา 17 นาฬิกานอกจากนั้นแล้วนะครับในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็ได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนเป็นฉบับที่ 3 แจ้งเตือนคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยเนื่องจากความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรง อีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยและทะเลจีนใต้ พื้นที่เฝ้าระวังมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดแรง คือบริเวณพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี และนราธิวาส ขอให้ประชาชนที่อาศัยบริเวณชายฝั่ง ระวังคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่ง ชาวเรือขอให้ระวังในการเดินเรือ หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝน และเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในวันและเวลาดังกล่าว พยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 10-11 มกราคม 2568 ภาคเหนือ จะมีอากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 15-21 องศา และสูงสุด 28-33 องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 5-11 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นถึงหนาว ลมกระโชกแรง อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศา โดยต่ำสุด 14-18 องศา และสูงสุด 27-31 องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 6-11 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้าลมกระโชกแรง อุณหภูมิต่ำสุด 20-22 องศา และสูงสุด 30-33 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่งจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด 20-22 องศา และสูงสุด 32-33 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลอากาศเย็นในตอนเช้าลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด 21-22 องศา และสูงสุด 32-33 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก อากาศเย็นในตอนเช้า ทางตอนบนของภาค ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ส่วนมากนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 20-24 องศา และสูงสุด 30-34 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 2 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศา และสูงสุด 33-34 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนและห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร ดังนั้นขอให้ท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ